สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการเข้าใช้อีเมลนะครับด้วย ObecMail นะครับ ObecMail นะครับเป็นเมลของสพฐนะครับนะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสี่นะครับนะครับเราจะมาดูหนังสือแจ้งนะครับตามที่ผมได้แจ้งผ่านระบบ e-office นะครับแล้วก็แจ้งผ่านกลุ่มสมาชิก Facebook ระบบสารสนเทศทางการศึกษานะครับนะเรื่องของแจ้งโรงเรียนนะครับแจ้งโรงเรียนนะครับในสังกัดเพื่อดำเนินการตรวจสอบอีเมลผอ.โรงเรียนของท่านนะครับว่าสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับก็ให้เข้าไปที่นะครับ obecmail dot go dot th นะครับพิมพ์แค่นี้ใน ยู อาร์ แอล ของ Google Chrome ก็ได้นะครับนะใช้ได้หรือไม่หากใช้ได้นะครับให้ส่งรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับมายังอีเมลที่ผมแจ้งนี้นะครับก็คืออีเมลของผมนะครับโดยให้ส่งก็คือพิมพ์ในเมลนั่นแหละนะครับพิมพ์ในเมลก็พิมพ์ชื่อผอ.โรงเรียนนะครับชื่อโรงเรียนนะครับชื่อภาษาอังกฤษนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับนะส่งไปที่เมล sirsop หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ at sign obecmail dot obec dot go dot th นะครับนี่ก็คือถ้าสมมติใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเข้าใช้งานไม่ได้นะครับก็ให้ท่านไปลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนใหม่นะครับที่เว็บ regis obecmail dot obec dot go dot th นะครับหรือจะตามนี้ก็ได้นะครับนะก็ให้แจ้งนะครับแจ้งให้ทำภายในวันที่สามสิบนะครับสามสิบดูหนังสือแจ้งนะครับก็คือแจ้งวันนี้คือวันที่ยี่สิบสอง ยี่ เอ่อ ยี่สิบสามมิถุนายนนะครับนะให้โรงเรียนแจ้งมายังเขตพื้นที่นะครับภายในวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับสามสิบมิถุนายนโอเคครับมาดูเรื่องของการเข้าใช้งานนะครับก็การสมัครเข้าใช้งานนี่นะครับเราจะพูดถึงการสมัครก่อนให้เข้าไปที่ register นะครับ obecmail นะครับ โอเบก ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สิ่งที่ต้องทราบนะครับ สิ่งที่ท่านต้องทราบนะ ก็จะต้องมี ท่านจะต้องทราบชื่อสกุลนะครับ ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องกรอกเข้าไปในเมนูลงทะเบียนนะครับ สองครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สามครับวันเดือนปี เกิดนะครับของท่านผอ.โรงเรียนนะครับ หลังจากลงทะเบียนเสร็จนะครับ ให้รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ให้รอประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อีเมลจึงจะใช้ได้นะครับ อีเมลจึงจะใช้ได้ นะ เราก็มาเริ่ม ลุยกันเลยนะครับ ก็ให้เข้าไปอีเมลอย่างว่าแหละนะครับ พิมพ์เข้าไปใน ยู อาร์ แอล นะครับว่า register dot obecmail dot go dot th นะครับ พิมพ์เข้าไปตามนี้นะครับ นะ พิมพ์เข้าไปตามนี้เลยนะครับ กรณีนี้ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ พิมพ์ไปแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้านี้ครับ เจอหน้า register ObecMail นะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับของสิ่งที่ จำเป็นจะต้องกรอกนะครับ นั่นก็คือเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ นะใช้ในการเข้าใช้งานอีเมลก็จะมีเลขประชาชน สิบสาม หลัก ก็คือ user name นะครับ user name ส่วน password ก็คือภาษาอังกฤษตัวแรกนะครับ สาม ตัวแรก แล้วก็นามสกุลภาษาอังกฤษ สาม ตัวแรก ต่อด้วยวันเกิดนะครับ แล้วก็ตามด้วยเดือนเกิดนะครับ นะยกตัวอย่างเช่น ก็คล้ายๆการเข้าระบบ e-office สพฐเนี่ยนะครับ คล้ายๆกันเลย ถ้าท่านเคยเข้า ยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับ เป็นเลขบัตรประชาชน นะครับ เกิดวันที่ สี่ มิถุนาสองพันห้าร้อยเก้า นะครับ สองพันห้าร้อยเก้า ก็ ให้พิมพ์ตัวนี้นะครับ ศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์สี่ มิถุนาก็เป็น ศูนย์หก นะครับ จะเป็นเลขสองหลักนะครับ นี่อันนี้คือ password นะครับ password แล้วก็เป็นอีเมลของเราด้วยนะครับ เวลาเพื่อนจะส่งหาเมลก็ส่งตามนี้ครับ ส่งตามนี้ นะครับ เป็น เป็น password ของเรานี่แหละนะครับ เพียงแต่ว่าต่อด้วย at sign obecmail dot obec dot go dot th นะครับ นี่นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือก็คือ สาม ตัวหน้าก็ sun นะครับ S O N แล้วก็ S O R นะครับ เนี่ยก็มาเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ มาเติมจุดนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ในรายละเอียด เราจะเข้าไปสมัครอีเมลไปที่ไหน ไปที่ตรงนี้ครับ ขึ้นข้างบนมุมบนเล็กๆนะครับ เขียนว่า ส่งคำร้องขอ Mailbox ส่งคำร้องขอ Mailbox นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปแล้ว นะครับจะเข้าหน้า จอนะครับการกรอกข้อมูลนะครับการกรอกข้อมูลให้ใส่สังกัดใส่อะไรไป ถ้าหากท่าน เป็นสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาท่านไม่ต้องใส่ โรงเรียนนะครับโรงเรียนนี้ไม่ต้องกรอกนะครับ โอเคไหมครับถ้าท่านเป็นโรงเรียนก็กรอกให้หมดนะครับโอเคครับผมจะ เลือกนะครับเลือกเขตพื้นที่การศึกษานะครับเอาสพมสี่เรานะครับตรงนี้นะสพมสี่นะครับไม่ใช่สพมสามโอเคนะครับ เลือกสพมสี่เลือกไปแล้ว นะครับ ต่อมาผมจะสมัครให้ท่านผอ.เขตนะครับโรงเรียนผมไม่เลือกนะครับผมไม่เลือก นะครับแต่ว่ามันจะมีช้อยให้เลือกก็คือเขตพื้นที่การศึกษานะครับ เราก็เลือกตรงเขตพื้นที่การศึกษาแทนนะครับ โอเคครับเราจะไม่เลือกเป็นโรงเรียนเราจะเลือกเป็นเขตพื้นที่กันนะครับ โอเคครับเลือกนายนะครับนาย นะครับเลือกตามนี้นะครับถ้าเป็นโรงเรียนก็ ก็ให้ใส่ เลือกโรงเรียนได้เลยนะในช่องนี้อ่ามาดูชื่ออะไร นะครับ นะครับ เดี๋ยวขอเวลาก่อนนะครับผู้อำนวยการ สำนักงานเขต พื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษา เขตสี่นะครับ เขตสี่นะครับ ตามนี้นะครับ ก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษไปนะครับในกรณีผมได้ก๊อปไว้แล้วนะครับก็จะง่ายนะครับง่ายนิดหน่อย ผมก็ก๊อปปี้ไว้เรียบร้อยแล้วทำไว้เรียบร้อยแล้วผมก็เอามาใส่เลยนะครับ ใส่ตามช่องนี้นะครับชื่อภาษาอังกฤษ ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะ มีค่าเหมือนกัน นะครับ ถึงจะใส่ตัวใหญ่ไปเวลาคีย์เข้าไปมันก็ ก็สามารถใช้ตัวเล็กได้เหมือนกันนะครับ ดูเลขบัตรประชาชนผมก็ใส่ไปนะครับผมก๊อปไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ กรอกไปเรียบร้อย วันเกิดเดือนเกิดก็เลือกตามนี้เลยนะครับท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาท่าน ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยสาม เราพิมพ์ไปเลยก็ได้นะครับ พิมพ์ตัวเลขไปเลยก็ได้นะจะได้ไม่สับสน ยี่สิบสี่ เครื่องหมายทับนะครับ ศูนย์สี่ นะครับ เราพิมพ์ตัวเลขไปเลยดีกว่านะครับจะถ้าเลือกเอาเดี๋ยวอาจจะสับสนนะพิมพ์ตัวเลขนะมันจะเห็นง่ายดี สองห้าศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์สาม พูดผิดนะครับ ครับจะได้ตามนี้นะครับรายละเอียดการกรอกกรอกแค่นี้เองนะครับกรอกแค่นี้เอง อ่าโอเคเดี๋ยวผมขอแก้นิดนึง ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อ่าเราเราเราไม่เราไม่บอกสังกัดนะครับเพราะว่า ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานี่ เป็นชื่อตำแหน่งนะครับ เขาทำมาพอดีล็อกเลยนะ เห็นนะครับเราไม่ไม่ไม่ใส่สังกัดนะครับผม เสร็จแล้วตรวจความถูกต้องเรียบร้อยทำไงครับกดที่ submit นะครับกดที่ submit โอเค submit ผมกดแล้วก็จะ รันแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นข้อความแจ้งมานะครับในการส่งคำ ร้องขอดำเนินการเรียบร้อยแล้ว นะเมลจะใช้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ กรุณาจำข้อมูลด้านล่างนะครับเพื่อใช้ในการเข้าระบบนะครับ นี่ก็คือที่อยู่อีเมลของท่านนะครับท่านจะจดไว้จะถ่ายภาพไว้หรืออะไรก็ช่างนะครับ ข้อสังเกตอีกวิธีอีกแบบหนึ่งก็คือชื่ออีเมลนะครับจะคล้ายกับ password นะครับชื่ออีเมลเนี่ยจะคล้ายกับ password ชื่ออีเมลคืออะไรก็คือที่อยู่เรานะครับ แต่ว่าจะใส่ด้วย at sign obecmail go obec go th นะครับ ส่วน user เนี่ยจะเป็นเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักถ้านะครับถ้าใครคุ้นเคยกับระบบ e-office สพฐเนี่ยจะทราบดี นะครับ โอเคครับได้รับทราบข้อมูลอย่างนั้นเราก็ โอเคเลยนะครับกดปุ่มโอเคยืนยัน อ่ะตอนนี้ก็คืออันนี้ก็คือผมจะผมได้สอนขั้นตอนการสร้าง นะครับการขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ ObecMail ครับต่อไปนะครับผมจะ มาสอนเทคนิคการ เข้าใช้งานนะครับเข้าใช้งาน นะ โอเคนะครับ หน้าต่อไปนะครับก็คือสอนการเข้าใช้งาน ครับเมื่อท่านได้สมัครอีเมลเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ท่านเข้าไปที่ลิงก์ register dot obecmail dot obec dot go dot th เพื่ออะไรครับ เพื่อเข้าไปเช็คเมล หรือเพื่อไปส่งเมลหรือทำอะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับการเกี่ยวกับอีเมลนะครับ เอาเข้าไปอ่านอีเมลก็ได้นะครับ ซึ่งผมกำหนดนะครับในหนังสือนำส่ง ผมให้ส่งมายังอีเมลนี้นะครับ ซึ่งเป็นอีเมลของผมนะครับ ให้ท่านกรอกรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ แล้วส่งมาที่อีเมลผมนะครับ รายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะท่านจะวางไว้ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ขอให้มีเนื้อหาครบถ้วนนะครับ ท่านจะกรอกอันไหนก่อนก็ได้ ขอให้มีเนื้อหาครบถ้วนดังต่อไปนี้คือหนึ่งมีชื่อสกุลของท่านผอ.โรงเรียนท่านนะครับ ของผอ.โรงเรียนของท่าน ทั้งภาษาไทยเอ่อทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อให้ชัดเจนนะครับ สะกดให้ชัดเจน พิมพ์ให้ชัดเจนนะครับ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ต่อมาก็ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งก็คือตำแหน่งของบุคคลที่ส่งมานะครับ บางโรงเรียนนะครับไม่มีรองผู้อำนวยไม่มีผู้อำนวยการเขตที่ประธานโทษนะครับ ขอโทษ ไม่มีตำแหน่งผอ.โรงเรียนนะครับ อาจจะให้รองผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยที่รักษาราชการแทนเนี่ยคนอันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นเอาตำแหน่งท่านนะครับ ก็คือเอาชื่อท่านส่งมาให้ผมก็ได้นะครับ ก็คือส่งมาให้ผม สาเหตุที่ให้แจ้งตำแหน่งด้วยก็เพราะว่ามีบางโรงเรียนนะครับที่ไม่มีผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นโรงเรียนวังม่วงนะครับ อยู่ฝั่งสระบุรี ต่อจากนั้นก็ให้พิมพ์ชื่อโรงเรียนด้วยนะครับ การการสับสนนะผมไม่ทราบนะครับว่าโรงเรียนอะไรนะครับ หรือผอ.ท่านนี้อาจจะย้ายไปโรงเรียนอื่นก็ได้นะครับ ก็ให้กรอกโรงเรียนด้วยนะครับ ต่อมาครับที่สำคัญเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ทั้ง สิบสาม หลักนะครับ สิบสาม หลักกรอกมาด้วย แล้วก็ให้กรอกวันเกิดนะครับ เกิดวันที่เท่าไหร่ เดือน เดือนเท่าไหร่นะครับ ย้ำนะเดือนเท่าไหร่ ไม่มีปีนะครับ ไม่มีปี ผมไม่ ผมไม่ขอปีเกิดนะครับ ขอวันเกิดและเดือนเกิดพอนะครับ โอเคครับ รายละเอียดประมาณนี้ ส่งมาที่เมลของผมนะครับ S I R S O P สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด นะ obecmail เอ่อ at sign obecmail นะครับ at sign obecmail obec go th นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดู นะครับ ก็วิธีการเช็คเมลก็ให้เข้าไปที่หน้าเว็บนี้แหละนะครับ หน้าเว็บที่ผมแจ้งก็คือเว็บ register นะครับ register obecmail obec go th นะครับ ตามนี้นะ เข้าไปก็จะเจอหน้าเดิมนี่แหละ วิธีจะเช็คเมลทำยังไง เข้าไปตัวนี้ครับ ไปเช็คเมลได้เลยนะครับ ไปส่งเมลให้ผมนะครับ ตรงนี้ กดเข้าไป กดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าจอเป็น Outlook นะครับ Outlook Web App นะครับ ไม่ต้องลงบนเครื่องก็ได้นะ คือ Outlook นี่ก็บนอินเทอร์เน็ตนี่ครับ ชื่อผมนะครับ ส่งมาที่ผม ก็จะเหมือนกับอีเมลทั่วไปก็จะมี Inbox ก็คืออีเมลขาเข้านะครับ อีเมลขาเข้าสำหรับไว้เช็คเวลามีข่าวสารเข้ามา หรือมีคนส่งเมลเข้าหาเรา ก็เหมือนกล่องไปรษณีย์ของเรา Inbox นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือ Send Item ก็คือการส่งจดหมายดูสถานะว่าเราส่งจดหมายไปที่ไหนบ้างนะครับ ก็คือขาออกว่างั้นขาออก อื่นๆผมคงไม่อธิบายมากนะครับ เพราะคล้ายๆกับอีเมลทั่วไปเลย และส่วนใครจะส่งอีเมลนะครับ ก็ให้ไปที่ new ตัวนี้นะครับ ไปที่ new โอเคครับ ผมจะส่งอีเมลนะครับเดี๋ยวนะครับ ส่ง ส่งอีเมลเข้าหาตัวเองนะครับ ลองดูนะครับไปที่ new นะครับ แล้วก็เลือก message ก็คือข้อความนะครับ จดหมายนะครับ ส่งตัวนี้นะครับ เลือก message นะครับ เลือกไปแล้วจะขึ้นหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ หน้าต่างเด้งขึ้นมานี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นประกอบด้วยส่งไปที่ใครเนี่ย to เนี่ยคือส่งไปที่ใคร ซี ซี ให้ใครบ้าง อ่า ให้ใครบ้าง อ่า ซี ซี ถึงใครบ้างนะครับ อ่า to ก็คือคนหลักนะครับ ซี ซี อาจจะคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม สมมุติเราส่งไปอีเมลไปสิบคน ซี ซี ใครบ้าง ก็จะมีการรวมรายชื่อว่ากลุ่มเมลนี้คืออะไร เดี๋ยวค่อยอธิบายในรายละเอียดต่อไปนะครับ กลุ่มอีเมลฝั่งสระบุรี กลุ่มอีเมลเพื่อนฝั่งปทุมธานีนะครับ ต่อมาก็ subject ก็คือชื่อเรื่องนะชื่อเรื่อง ไม่ใช่ประธานนะครับ ไม่ใช่เรียนภาษาอังกฤษนะ วันนี้เราจะมาเรียนเทคนิคใช้อีเมลนะครับ subject ก็คือชื่อเรื่อง นี่คือส่วนที่พิมพ์ข้อความก็คือจุดนี้ครับนะครับ โอเค ผมจะส่งอีเมลเข้าหาตัวเอง S I R S O P นะครับ ชื่ออีเมลของผม สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ at obecmail at dot นะครับ dot obec dot go dot th นะครับ ชื่อเรื่องตามนี้นะครับ ตามนี้ผมไม่ส่งหาใครนะ โอเคผมส่งไปเมลอื่นก็ได้อ่าถ้างั้นไปที่เมลผมที่เป็น อ่า Gmail นะครับส่งไปที่ Gmail ก็ได้นะโอเคผมจะลอง ผมก็ส่งไปแล้วแหละนะครับ เราจะ ซี ซี ไปเมลอื่นก็ได้นะแล้วแต่ ชื่อเรื่องก็คือ อ่าทดสอบ ระบบ ObecMail นะครับ แต่ของท่านเนี่ย ท่านจะ ชื่อเรื่องว่าอะไรก็ท่านก็พิมพ์ว่า ให้พิมพ์ ทดสอบระบบ ObecMail นะครับทดสอบระบบ ObecMail นะครับ ให้พิมพ์ตามผมนะครับ นะให้พิมพ์ตามผมทดสอบระบบ ObecMail ตอนนี้ท่านก็พิมพ์ เลยนะครับไล่ยาวเลยก็จะมีชื่อลงท่าน นายนะครับ ยกตัวอย่างนะครับนายผอ.โรงเรียนท่านนะครับนายผอยังไงดีนะครับวีรพงษ์แล้วกันนะครับ ท่านผอเขียนแล้วกัน เดชบุญนะครับ นะครับผมจะพิมพ์อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ชื่อท่านนะจะเป็นชื่อผอโรงเรียนนะครับหรือผอเขตนะครับ นี่นะครับ บรรทัดต่อมาผมก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เดชบุญนะครับชื่อภาษาอังกฤษ วาง ฟอนต์ไม่เท่ากันเราเลือกฟอนต์ได้นะครับปรับฟอนต์ได้ นะเหมือน Word เลยนะครับปรับฟอนต์ได้ เอาเป็นทาโฮมาแล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกให้เป็นสิบนะครับเลือกเอ่อเลือกให้เป็นเอ่อสิบสี่นะครับกำลังดี สิบสี่นะครับไม่ใหญ่ไม่โตไม่ใหญ่มากทาโฮมาสิบสี่นะครับส่งมาที่ผม แล้วก็ ชื่อ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนะครับตำแหน่ง ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขต พื้นที่การ การศึกษา นะครับโรงเรียนก็คือ สังกัดโรงเรียนนะครับก็บอกว่า มัธยมศึกษา เขตสี่นะตัวอย่างนะครับ ต่อมาก็พิมพ์เลขบัตรประจำตัวประชาชนและวันเกิดแล้วก็เดือนเกิดนะครับตามนี้นะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ใส่เข้าไป วันเกิดและเดือนเกิดนะครับ นะครับ ตามนี้นะครับ ผมจะ แก้ฟอนต์ใหม่นะครับ สิบสี่ นะครับ ฟอนต์ตามนี้นะครับ จะมีชื่อนะครับ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ชื่อผู้อำนวยการตำแหน่งนะครับ สังกัดไหน เลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็วัน วันเกิด แล้วก็เดือนเกิดนะครับ แค่นี้นะครับ ส่งมา ที่อีเมลที่ผมแจ้งก็คือส่งมาที่ เมลนี้นะครับ ศิรเศรษฐ์นะครับ นี่นะครับ S I R S O P นะครับ อ่า เป็นชื่อผมซะแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะ ให้ส่งมาที่ อีเมลตัวนี้นะครับ เป็นอีเมลผม S I R S O P สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ at obecmail dot obec dot go dot th นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วตรวจทานเรียบร้อยแล้วนะครับ ย้ำว่าชื่อต้องเป็นทดสอบระบบ ObecMail นะครับ ตามนี้นะ เสร็จแล้วท่านก็กด Send ก็คือส่งข้อความได้เลย ผมกดส่งแล้วนะครับ อ่ากดส่ง โอเคนะครับ เป็นยังไงเอ่ย โอเคครับ ระบบก็จะตอบสนอง สมมติอันนี้เป็น เป็นอของผมนะครับ อันนี้เป็นของผม ในกล่อง Inbox ก็จะขึ้นนะครับหนึ่งข้อความก็คือผมส่งเมลเข้าหาตัวเองนะครับ ส่งเมลเข้าหาตัวเอง ชื่อก็จะแจ้งว่าทดสอบระบบ ObecMail นะครับ นะ ใครส่งมาเอ่ยอะไรเนี่ยนะครับ เขาก็จะขึ้นชื่อ แต่ผมส่งเข้าหาตัวผมเองนะครับ ผมก็กด กดเข้ามา อันนี้ก็คือจะบอกวิธีการเช็คเมลไปในตัวด้วยนะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ชื่อใครเอ่ย เป็นตำแหน่งอะไร ชื่อภาษาอังกฤษ สังกัดอะไร มัธยมสี่นะครับ บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็วันเกิดเดือนเกิดแค่นี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการแนะนำนะครับ สอนวิธีการ สมัคร ObecMail และก็วิธีเช็คเมลนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ขอบ